คลังเริ่มกู้อีก หกหมื่น ล้าน เยียวยาเราชนะ ตั้งเป้ากู้ครบ สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาท ภายในกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ แพทริเซียมงคลวณิช ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ เปิดเผยว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลัง จะทยอยกู้เงินมารองรับโครงการเราชนะ จ่ายเงิน สามพันห้าร้อย บาทนาน สอง เดือน ซึ่งเริ่มจากการกู้เงินทั้งเครื่องมือระยะสั้น อาทิ การกู้เงินผ่านตั๋วสัญญาใช้เงิน พันธบัตรรัฐบาล และพันธบัตรออมทรัพย์ ซึ่งล่าสุดออกพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นพิเศษ เราไม่ทิ้งกัน วงเงินรวม หกหมื่น ล้านบาท โดยภายในระยะเวลา สอง เดือน มกราคมถึงกุมภาพันธ์ จะทยอยกู้เงินวงเงินรวม สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาท ซึ่งเป็นงบประมาณจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท อีกส่วนหนึ่งที่จะนำมาใช้คือเงินกู้จากธนาคารพัฒนาเอเชีย ก็จะมีการทยอยกู้เงินจนครบวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยจะกู้ให้เต็มวงเงินภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งที่ผ่านมาได้กู้เงินแล้ว สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ